สวัสดีค่ะ ดอกลิลลี่อันนี้เป็นของปี สองพันสิบสอง นะคะ โป๊ดมีดอกไม้ของปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้ดูกันนะคะ ตลอดฤดูร้อนเลย ต้นฤดูร้อนเลยนะคะ ดอกไม้ในสวนน้อยๆของโป๊ดเบ่งบานสดชื่นนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ อย่าถามนะคะว่าชื่อดอกอะไรบ้าง โป๊ดจำไม่ได้นะคะ มีจำได้ อาซิเลีย กุหลาบ ไฮเดรนเยีย dogwood dogwood คือต้นใหญ่ที่มุมบ้านนะคะ ดอกไม่มีแล้ว dogwood ไม่ใช่ดอกไม้ฤดูร้อนนะคะ โป๊ดบันทึกเอาไว้ให้ดู ตั้งแต่เริ่มฤดูร้อนอย่างที่เห็นเนี่ย บานเต็มไปหมดเลยนะคะ ถึงปลายฤดูร้อน ดอกไม้เริ่มร่วง เริ่มเหี่ยว เริ่มแห้งนะคะ สดชื่น สดใส โอ๊ตก็ชื่นชมลุ้นทุกปีนะคะว่าดอกไม้โอ๊ตเนี่ยจะบานเยอะบานน้อยแค่ไหนนะคะ ที่เป็นพุ่มๆนี่เป็นพุ่มที่ภาคภูมิใจ เพราะดอกนางเต็มทุกปีเหมือนกันนะคะ นี่คือดอกหญ้าที่สนามเลยนะคะ ก่อนที่จะตัด เคยมีดอกไม้สีเหลืองๆ สีชมพูบานๆ คล้ายๆเยบาร่า แต่ว่าจำชื่อไม่ได้แล้ว สีเหลืองๆนี่ชื่อว่า Black Eye นะคะ มิเตอร์ไถออกหมดเลย ก็เลยไม่ได้งอกขึ้นมาให้เชยชมนะคะ กุหลาบขาวหลังบ้านนี่นะคะ ปีหน้าไม่รู้จะได้เห็นดอกไหม เพราะว่าโป๊ดไม่ได้ดูแลเขาดีนักนะคะ กิ่งตัดออกไปเยอะเลยนะคะ
อาซิเลียร่วงแล้ว กุหลาบออกแล้ว สวยด้วย ให้ออกเยอะๆก่อนนะคะ แล้วมาดูกันใหม่ นี่เลย สวย ไม่รู้ชื่อนะคะ ชื่อดอกอะไรบ้าง อยู่มาหลายปีแล้วก็ไม่รู้ <laughs> นี่ไงพุ่มโป๊ดพึ่งเล็มยอดไปนะคะ สวยเลย แล้วก็ต้นนี้ โอ้ย ไม่ได้เห็นดอกเลย ครั้งแรกนะเนี่ย สิบกว่าปีเนี่ย เพิ่งเห็นดอกของเธอสีเหลืองน้อยๆ ส่วนพุ่มนี้นะคะ ออกทุกปีจ้า นี่ พุ่มสวยเลย ตัดให้มนๆก็ดูสวยน่ารักนะคะ แล้วโบต้องคอยตัดตรงนี้ไม่ให้เกินออกมาที่ถนน ไม่เช่นนั้นจะโดนจดหมายเตือน เหมือนพุ่มนู้นนะคะ เราตัดกันจนเหี้ยนเลย ตอนนี้ใบออกมาเขียวอีกแล้วนะคะ นี่มาดูฝั่งนี้ นี่ ดอกดกเลย สวยเลยจ้า พุ่มนี้เอาไว้รอนะคะ ยังไม่ถึงเวลาดอกเดลิลี่นะคะ ดอกไม้ที่สวนป้าโอ๊ตเนี่ยจะทยอยกันออก ทยอยกันร่วงนะคะ ด็อกวูดไม่มีเหลือแล้วค่ะ ดอกไปหมดแล้ว กุหลาบออกเต็มเลย ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ดอกไม่สวย เพราะว่าลมกันโชก ฝนตก ทำให้ดอกช้ำ กลีบไม่สวยนะคะ ดูในวิดีโอสวย ของจริงนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ดอกเต็มไปหมดเลยต้นเนี้ย ต้นเนี้ยไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ ดอกดกมาก บรรยากาศร่มรื่น ใบไม้สีเขียว หญ้าสีเขียว ตรงนี้โรยทานตะวันไว้ไม่รู้จะได้เห็นไหมนะคะ ฤดูร้อนก็จะเห็นความเขียวสดชื่นไฮเดรนเยีย ออกดอกสวย มีหลายสีด้วย มีชมพู ม่วงอ่อน ม่วงน้ำเงิน น้ำเงินหรือม่วงเนี่ย ไม่ได้ชื่นชมดอกทุกปีหรอกนะ บางปีก็มีแต่ใบดีใจจัง ยังมีตุมๆอีก หลายตุมเลยนะคะ ออกเพิ่มแล้วจะให้ดูอีก ดอกโดนแดด สีซีด ในกล้องไม่น่าซีดเท่าของจริง ของจริงสีซีดมาก ปดพามาดูต้นชบานะคะ ต้นชบาต้นนี้นี่เราย้ายจากหลังบ้านนะคะ มาไว้ตรงนี้เมื่อฤดูใบไม้ร่วง นี่นะคะ ออกใบเขียวเลย แล้วก็มีดอกแล้วด้วย ว่าจะเก็บดอกไปให้น้องบักกี้ บักกี้ชอบกินนี่มีตุมๆเยอะเลย อันนี้สี่ แล้วก็มีอ่อนๆนี้อีกนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย แล้วก็มีตรงอื่นด้วย ตุ่มเยอะเลยแหละ แล้วก็มีตรงนี้ นี่โห ในนี้สาม อันนี้หนึ่ง อันนี้ อันนี้ อันนั้น โอ้ยเยอะเลยอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่น้อยเลยนะ วันนี้เก็บสองดอกนี้ไปนะคะ เป็นทรีทให้น้องบักกี้นะจ๊ะ เอามีแมลง เอาแมลงออกจ้ะไปไปให้น้องบักกี้หม่ำๆกัน เอามาให้น้องบักกี้ถึงปากเลย อ่ะ
ดอกไม้ในสวนน้อยๆของป้าโอ๊ตหมดแล้วนะคะ มีเท่านี้ละค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ดอกไม้ก็ร่วงหล่น ใบก็ร่วงไม่มีเหลือนะคะ รอดูดอกไม้กันอีกทีหนึ่ง ฤดูร้อนนะคะ ต่อต่อไปและต่อต่อไปนะคะ ในฤดูร้อนเนี่ย โอ๊ตอะชอบออกมานั่งหลังบ้านนะคะ ลมพัดเย็นๆ แดดออกนะคะ รับไอแดด แต่ว่าอยู่ได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าร้อนมาก ร้อนเหมือนประเทศไทยเลยค่ะ โบ๊ทก็กลัวเป็นมะเร็งผิวหนังเหมือนกัน ออกมานั่งรับลม แล้วก็นอนตากแดด อย่างมากก็ชั่วโมงหนึ่งนะคะ สบายๆ แมลงก็เยอะ ออกมานั่งใต้ต้นไม้นะคะ ต้องคอยปัดแมลงนะคะ ทั้งยุง ทั้งผึ้ง <laughs> คันคะเยอ โบ๊ทเคยมีประสบการณ์โดนแมลง เขาเรียกว่า เยลโล่อะไรสักอย่างหนึ่ง โบ๊ทลืมชื่อไปแล้ว เป็นเหมือนผึ้งตัวเล็กๆนะคะ โดนต่อยเจ็บมากนะคะ ประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือนเลย แล้วก็ไม่อยากโดนต่อยอีกนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอ สวัสดีค่ะ